มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับมูลนิธิธรรมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ร่วมจัดประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์ครั้งที่ 2 สนับสนุนโดย โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
อย่างนี้อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ได้
เฮ้ย เราไปโดดเรียนกันดีกว่าว่ะ
ไปดิไปดิไปดิอยากเล่นเกมพอดีเลย
ไปเลยไป
ไปที่ไหนดีวะ
ไปใต้อาคารสามเลยเพื่อน
เออไปไปเพื่อนดีว่ะเออไปไป
ดีว่ะเออเป็นความคิดที่ดีมาก
ไปไป เฮ้ยเข้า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 ดิ
เข้าเลยเข้าเลย
มาเร็วมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เข้าเลยเข้าเลย
แกเข้าอ่ะเข้าดิเข้าดิ
เข้ามาดิ
เข้าเข้า
จะแตกเฮ้ยป้อมจะแตก
แล้วใจ
เฮ้ยเข้าไปดิโลมาเข้าเลยเข้าเลยไปเอาบาฟ้าก่อนแป๊บนึง
เอ้ยเร็วเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาช่วยก่อน
ไม่ได้ไปช่วยไม่ได้กำลังจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเข้าดิ
ป้อมแตกเลย
ได้แล้วยังป้อมแตก
จูน วันนี้โดดเรียนอีกแล้วใช่ไหม อาจารย์โทรมาหาพี่อ่ะหลายรอบแล้วนะ สู่รอแก้บ้างหรือยัง
เฮ้ยเงียบๆดีกำลังเล่นเกมอยู่
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ พ่อแม่ก็เสียไปแล้วนะ จูนมาคุยกันก่อนได้ปะ
จะบ่นอะไรนักหนาน่ารำคาญ
พี่ก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบ่นไม่อยากจะเลี้ยงหรอกนะ
ไม่อยากกินก็ไม่ต้องเลี้ยง
พูดอย่างนี้อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ได้
อะไรเนี่ย ต่อไปนี้ก็ดูแลตัวเองนะ ทำไมไม่รับสาย หายไปได้ตั้งหลายวัน โทรหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหล คือมีเรื่องจะปรึกษามาหาหน่อยดิ เออ
มึงว่างไหม
เอ้ยมาแล้วเหรอ เข้ามาเลย
เธอหาพวกเราอะมีอะไรให้พวกเราช่วยหรือเปล่า
คือว่าเรามีเรื่องจะปรึกษาเว้ย พี่เราอะออกจากบ้านไปหลายวันแล้วอะโทรไปก็ไม่ติดอะตอนเนี้ยเราก็ไม่ค่อยเหลือตังค์แล้วอะ ค่าเทอมก็ไม่มีจ่ายเขาอะ
งั้น เราว่าเราต้องช่วยเธอหาตังค์ หาอะไรขายกันดีไหม
อ๋อ บ้านเราขายไข่นกกระทาจะลองขายดูไหม เอาสิ
เริ่มวันไหนดีอ่ะ
พรุ่งนี้เลยไหม
ได้สิ
โอเคถ้านั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ โอเค
กี่บาทครับผม
20 บาทค่ะ อ๋อ เอาสักหนึ่งชุดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วยให้เรามีตังค์จ่ายค่าเทอมอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็คืนดีกับพี่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก พวกเราเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว
ใช่แล้ว พวกเราเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว ต่อไปมีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ไป ไปกินข้าวกัน
ไปไป